กาแฟเวียดนามเฮ็ดได้สิกินเป็นอันนี้พี่น้องให้น้ำแข็งมาให้พร้อมสามก้อนนี่นะ โอ้พี่น้องเอ้ยไอ้ซิก็มีเนาะกาแฟนะ กาแฟยอด อันนี้จะเป็นข้าวเปียก ข้าวเปียกซีนหมู
ข้าวเปียกเวียดนามเนาะ
ลาเอ็กไอคนหล่อสบายดี
สบายดีสบายดีพี่น้อง
หนุ่มหล่อจากเซโปนครับพี่น้อง
มามา มากินข้าวเปียกเวียดนามนำกันเนาะนี่แซ่บๆเลยเด้อ
เป็นได้เมื่อคืนที่สาวเวียดนามงามวะ
งามหลาย
<laughs> ก็จะมีน้ำก้อนไหมสามก้อนนี่นะน้ำแข็งนะ ผมจะแนวสิกินแล้วกินจะสินะ <laughs> เอาค่าจอบลูกค้ามาสั่งกาแฟกินนะแล้วเฮ็ดตามเพื่อนนะเฮ้ยบ่เป็นนะปรุงบ่เป็น
โอ้มามามาพี่น้องมา แซ่บๆเด้อ ข้าวเปียกเวียดนามเนาะนี่เขาจะให้อาซีนเป็นตอนใหญ่จังซี่เลยนี่
ทานอยู่ด้านหน้าของโรงแรมเวียงไซแล้วก็อยู่เยื้องๆกับตลาดเช้าครับพี่น้องพักพวกนี้ก็ย่างมากินเลยเนาะแล้วก็ไปเลาะบัดนี้ฮะ
แม่น
น้อง กาแฟหยอดโอ้ที่ขนาดนี้แม่หอมหอม แต่ว่าข่อยยังงงอยู่เนี่ยกินบ่เป็นนี่ใส่น้ำก้อนนะนี่น้ำแข็งกาแฟฮ้อนนะนะ สั่งกาแฟฮ้อนแถมน้ำแข็งให้พร้อมสามก้อนพี่น้อง
จังหน่อยออกหมดก่อน บ่บ่บ่ใส่น้ำตาลบ่
อ๋อ บ่ใส่บ่ใส่กินดำเลย
กินดำเลยบ่ อ่ามากินอุ่นที่กินเลยมามากินเย็นนี่ใส่น้ำก้อน
อ๋อโดยโดยสั่งก็เอาเอาไปไว้อันนี้บ่เอา
ให้ให้ อ่ากินกินอุ่นเลย
เออโดยโดย
อ๋อโอเคโอเค
อันนี้ขอขอไปคนอันนี้
บ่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 ให้ให้น้ำออกมืดออกจนนี้มืดก่อนนี่นี่ยังบ่มืดแม่นบ่
อ๋อโดยโดยโดย โดยโดยยังยังยัง
บ่อัดน้ำบ่ฮ้อนน่ะบ่เสพ น้ำออกอยู่จอกนี่มืดก่อน
อ๋อโดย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 
นะ อ่า บ่กินยังบ่ <laughs>
อยากมาหาสาวเวียดนาม
อ๋อ
เลยพามานะ
มีบ่วะ
Biết tiếng Việt nhiều hả? Biết nhiều à?
<laughs> ร้านเวียดนามอาหารเวียดนาม
Hắn hắn ở Việt Nam.
โดยโดยโดย
Hắn ở Việt Nam à?
โอ้เส้นสดพี่น้อง
ฮะ บัดมาบ้านเฮาไฟครับ
น้ำซุปนี่แซ่บบ่ต้องปรุงเลย ร้านนี้ครับ ปีกล้วยเหยื่อมันฮะ
Vậy là đi. À, yêu câu như như kia họ lên rồi.
เส้นนุ่มกินแซ่บขนาดเลย
Cái quả hả? Cái quả không? Cái này cái gì?
นี่เป็น เนื้อเนื้อหมูเปื่อย
Thằng này còn không hiểu tiếng Lao luôn.
ต้มเปื่อย
เราก็ยกมือเราเราต้องไปซื้อผักอีก
โอ้ระบบพอสิพันมา
เราว่าเราต้องไปซื้อผักอีกนะ เออ
การบ่พอสามพันก็พอได้ตื้มให้เราเนาะ
เออ